งานมหกรรมการเงินหาดใหญ่ Money Expo หาดใหญ่ 2013 ที่จะจัดขึ้นวันที่ 15-17 มีนาคมนี้นะคะ ธนาคารต่างๆ ก็ได้เตรียมโปรโมชั่นทางการเงินไว้อย่างครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินฝากดอกเบี้ยสูง สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ และสินเชื่อบ้านดอกเบี้ย 0% ก็มีพร้อมในงานนี้ พร้อมกับคำแนะนำการให้บริการทางการเงินอย่างครบครันค่ะ มีอะไรบ้างนั้นเราไปติดตามกันต่อเลยค่ะ
ก็ขอเรียนว่าธนาคารกรุงเทพเองก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้ทุกโจทย์นะครับเรามีผลิตภัณฑ์ตั้งแต่เรื่องของ ทางด้านเงินฝากนะครับทางด้านพันธบัตรนะครับแล้วก็ทางด้านประกันภัยกองทุนรวมนะครับแล้วก็รวมถึงทั้งสินเชื่อบ้านบัวหลวงนะครับสินเชื่อธุรกิจต่างๆนะครับก็จะยกขบวนทั้งหลัง ไปครบอะฮะก็คือเรียกว่าในคอนเซปต์ตลอดปีที่ผ่านมาเราเอาคอนเซปต์นี้ไปโชว์ที่ไหนนะครับตั้งแต่เริ่มแต่กรุงเทพ แล้วก็เชียงใหม่แล้วก็โคราชแล้วพัทยา เราก็จะคอนเซปต์ลักษณะเดียวกันเนี่ยไปให้พี่น้องนะครับในภูมิภาคต่างๆได้มีโอกาสใกล้ชิดกับเรามากขึ้นนะครับ แต่ผมเรียนว่า ความสำคัญเนี่ยไม่อยากให้มองตรงนั้นมากนักอยากให้มองเรื่องของความใกล้ชิดแล้วก็เรียนว่าผลิตภัณฑ์หลายอันเนี่ยนะครับมันต้องอาศัยการพูดคุยการทำความเข้าใจนะครับผมก็อยากจะเน้นเรื่องของโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ทางด้านกองทุนรวมนะครับซึ่งเรียนว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับความสนใจแล้วก็ความไว้วางใจจากนักลงทุนแล้วก็ผู้สนใจในการลงทุนค่อนข้างมากทีเดียวก็เป็นความยินดีของธนาคารและก็บริษัทในเครือบลจ.บัวหลวงนะครับจริงๆกองทุนรวมเราเนี่ยก็ทำผลประกอบการได้ดีในหลายๆปีติดต่อกันนะครับปีที่ผ่านมาก็ได้ความสนใจค่อนข้างเยอะ เราก็คิดว่าก็เป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านหนึ่งที่ เราสนใจแล้วก็จะนำไปให้พี่น้องทางภูมิภาคได้มีโอกาสได้ รับรู้แล้วก็รับฟังข้อมูลแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ของเราครับ
สำหรับมหกรรมทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ทางภาคใต้นะครับหรือ Money Expo นะครับ ที่หาดใหญ่เราจัดขึ้น ในวันที่ 15-17 มีนาคมนะครับซึ่งก็ธนาคารกสิกรไทยก็ได้ไปร่วมออกบูธกับทาง Money Expo เช่นเคยนะครับสำหรับธีมคอนเซปต์ที่เราใช้ในการดีไซน์บูธนะครับก็จะเป็นเรื่องของการตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การเงินด้วยบริการทุกระดับประทับใจเพราะงั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าธนาคารกสิกรไทยเนี่ยบริการทุกระดับประทับใจมากว่า 60 ปีแล้วนะครับแล้วก็ พยายามที่จะตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าซึ่งเรื่องไลฟ์สไตล์ทางการเงินก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ธนาคารกสิกรไทยพยายามที่จะตอบโจทย์เราใช้คอนเซ็ปต์ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Your Bank Your Lifestyle เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ไปร่วมออกบูธ ในงาน Money Expo หาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลหรือบริการอื่นๆที่เป็น K Company เรายกไปทั้ง 6 บริษัทนะครับ เริ่มต้นจากสินเชื่อบ้านก็จะมีดอกเบี้ย 0% ให้เห็นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะ สมัครแล้วก็ใช้สินเชื่อบ้านก็จะมีทั้งดอกเบี้ย 0% แล้วก็จะมีของพรีเมียมติดไม้ติดมือไปด้วยนะครับส่วน Express Cash เนี่ยเรามี 0% ยกแก๊งให้สมัครแล้วก็สูงสุดถึง 6 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆแล้วก็รีบสมัครนะครับมีของพรีเมียมติดไม้ติดมือไปเช่นกันนะครับ
ธนาคารกรุงไทยของเราเนี่ยครับเราใช้สโลแกนว่าบริการสะดวกชีวิตสบาย เพราะฉะนั้นการจัดงาน Money Expo ที่หาดใหญ่เนี่ยครับเราจะเน้นว่าทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมในบูธของธนาคารกรุงไทยเนี่ยฮะจะรับสิ่งต่างๆ ที่เป็นสิ่งดีๆ กลับคืนไปสู่ผู้มาเยี่ยมชมบูธทุกท่านนะครับให้สมกับว่าเป็นมหานครการเงินแสนสะดวกครับ สินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยครับเรามีโปรโมชั่นให้เลือกหลายแบบ แต่แบบที่น่าจะโดนใจพฤติกรรมของ ลูกค้าที่ภาคใต้เนี่ยครับเห็นจะเป็นดอกเบี้ย 0% นานถึง 8 เดือนนะครับ เพราะว่าที่นั่นต้องเรียนตรงๆนะครับด้วยความเคารพนะครับว่าที่ภาคใต้นี่นะฮะวันนี้เรื่องของสินเชื่อที่อยู่อาศัยค่อนข้างที่จะบูมเนื่องจากว่าการเปิดการค้าเสรีอาเซียนเนี่ยนะฮะการค้าที่คึกคักจริงๆที่ภาคใต้เนี่ยนะครับเป็น 70% ของพอร์ตนะครับที่จะเติบโต เรื่องของเงินฝากนะครับก็ต้องเรียนบังเอิญว่าที่จัด มหกรรมการเงินที่หาดใหญ่นะครับ มันใกล้เคียงกับวันเกิดแบงก์พอดีเนี่ยนะครับก็มีโปรโมชั่นเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ 3.77% นะครับซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยที่เราคาดว่าสูงแล้วก็ลูกค้าได้รับประโยชน์ ส่วนเรื่องของการขายทรัพย์พร้อมขายหรือ NPA ของแบงก์นี่นะฮะ เรามีทรัพย์ให้เลือกมากมายทุกประเภทนะฮะสิ่งที่ลูกค้าได้รับประโยชน์จริงๆที่เป็นโปรโมชั่นเด่นของเราก็คือว่า เรื่องของตัว 0% 12 เดือน แล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมนะครับต่างๆในการโอนเนี่ยลูกค้าจ่ายแค่เพียง 1% นะครับ ส่วนของเรื่องของสินเชื่อ SME ซึ่งทางภาคใต้ก็ต้องเรียนว่าลูกค้าที่เป็นลูกค้าฐาน SME ของเราเนี่ยนะฮะ ลูกค้าได้รับสิทธิประโยชน์เรื่องของภาษีอยู่แล้วจากรัฐบาล แต่ของแบงก์กรุงไทยเราก็ บวกเพิ่มให้ในแง่ของสินเชื่อเพิ่มผลผลิตนะครับสินเชื่อ Factoring สินเชื่อ Supply Chain Solution ทั้งหมดนั้นลูกค้าจะได้สิทธิประโยชน์เรื่องของดอกเบี้ยนะครับและเรื่องของ สิทธิประโยชน์ต่างๆตามมา ผมอยากให้ลูกค้าเข้าไปเยี่ยมชมนะครับ
ในหมวดของสินเชื่อเนี่ยเราจะมีสินเชื่อ SME นะฮะซึ่งจะบริการให้กับลูกค้าคือ offer ให้กับลูกค้าใน 0% 3 เดือนนะครับแล้วก็จะมีสินเชื่อของบ้านที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งจะมีเช่นเดียวกันก็คือจะให้0% 3 เดือนนะครับแล้วก็จะมีการยกเว้นค่าธรรมเนียม นะครับในการประเมินราคาที่ดินนะครับถ้าเกิดลูกค้าสมัครภายในงานเนี่ยทั้งสินเชื่อ SME แล้วก็สินเชื่อบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยก็จะมีพิเศษก็คือจะรับของสมนาคุณภายในงานเพิ่มเติม นะครับนอกเหนือจากนั้นเราก็จะมีสินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคลนะครับซึ่งจะเป็นสินเชื่อตัวใหม่เนี่ยที่เราเพิ่งออกมาในตลาด นะครับก็คือเป็นสินเชื่อที่เราลูกค้าสามารถเนี่ยชำระ ค่าสินเชื่อเนี่ยไปถึงระยะหนึ่งเนี่ยเงินวงเงินที่ชำระมาแล้วเนี่ยก็จะผันกลับมาเป็น OD ให้กับลูกค้า นะครับแล้วก็สมัครภายในงานเช่นเดียวกันก็จะได้รับของสมนาคุณพิเศษนะครับในส่วนหมวดของเงินฝากนะครับเราจะมีเงินฝากออมทรัพย์จัดให้นะครับซึ่งถ้าลูกค้าสมัครออมทรัพย์จัดให้เนี่ยประกอบด้วยบัตรเดบิตเปิดบัญชีออมทรัพย์นะฮะบัตรเดบิต SMS แล้วก็สมัครกรุงศรีออนไลน์นะครับลูกค้าจะได้รับ ประกัน นะครับซึ่งมีวงเงิน คุ้มครองเนี่ย100,000 บาทนะครับและพิเศษเฉพาะในงานนี้เท่านั้นก็คือลูกค้าจะได้ของสมนาคุณเพิ่มเติมนอกเหนือจากประกัน 100,000 บาท นะครับนอกเหนือจากนั้นเรามี บริษัทลูกนะฮะซึ่งจะเป็นบัตรต่างๆมีครบทุกบัตร Central Card มีทั้ง Tesco Card มีทั้ง Home Pro แล้วก็บัตรธนาคารกรุงศรีเองนะครับก็รับของสมนาคุณพิเศษครับผม
ค่ะนอกจากสินเชื่อบ้านซึ่งคนมักจะมาหาใน Money Expo แล้วนะคะที่ว่า2 เดือนแรกไม่ต้องผ่อนทั้งต้นทั้งดอกแล้วก็ ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเลยนะคะเราก็ยังมีในเรื่องของสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะลูกค้าสามารถโอนหนี้สินเชื่อบุคคลบัตรเครดิตมาได้หมดเลยนะคะดอกเบี้ย 10% นะคะปีแรกนะคะหลังจากนั้นพอลูกค้าเริ่มหายใจได้ก็ค่อยๆผ่อนไปนะคะอันนั้นก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ค่ะ ค่ะก็อยากเชิญชวนนะคะปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะที่ทุกธนาคารมารวมกันแล้วทุกธนาคารก็นำข้อเสนอดีๆมาให้นะคะแล้วจริงๆธุรกิจธนาคารเองก็มีผลิตภัณฑ์นวัตกรรมอะไรใหม่ๆตลอดเวลาเป็นโอกาสในของลูกค้าที่จะมาอัปเดตนะคะว่ามีอะไรใหม่มั่งเผื่อจะเหมาะกับความต้องการของฉันนะคะในที่เดียวเลยก็อยากจะเชิญชวนมาค่ะ